เคยมากินร้านนี้ทั้งหมด3ครั้งแล้วนะคะทุกคน มันเผ็ด มันอร่อย มันเข้มข้น นี่ทุกคน อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yhoneky Smoothty นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในทริปหัวหินนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าคลิปนี้หรือว่าคลิปไหนจะลงก่อน แต่ว่าทริปหัวหินครั้งนี้เขาก็จะมารีวิวร้านบ้านครูส่วนbyปลานะคะ ก็คือจะบอกว่าเคยมากินร้านนี้ทั้งหมด3ครั้งแล้วนะคะ ทุกคน ครั้งแรกเขาลืมถ่าย ครั้งที่2ไฟหาย ครั้งนี้ก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดูกันนะคะ จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยคือแซ่บเผ็ดอร่อยแล้วก็จะบอกว่าดังมากนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเรามาตอนบ่ายโมงอะคือคนเยอะมากทุกคน แล้วแบบตอนแรกเขามาคือเขายังไม่มีส่วนข้างนอกแต่ตอนเนี้ยเขาต่อเติมข้างนอกแล้วอะคนคือแน่นมากนะคะแล้วก็จะบอกว่าใครที่เดินทางมารถส่วนตัวอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาได้เพราะว่าที่จอดรถกว้างมากนะคะ แล้วก็ร้านจะตั้งอยู่ในทางแบบเข้าตัวเมืองนะคะ ทุกคนก็ก่อนเข้าตัวเมืองก็ลองแบบมากินข้าวที่นี่กันก่อนได้อะไรเงี้ยจะบอกว่าแบบอร่อยมากๆแล้วเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ว่าอร่อยจนจะต้องกินนะคะ แล้วตอนเนี้ยเสียงก็คือไปแล้วนะเพราะว่าแบบเมื่อคืนแอร์เย็นมากทุกคนเขาปรับแอร์ไป28ก็ยังเย็นอยู่เพราะว่าเขามาตอนนี้คือตอนอันนี้คือสิ้นเดือนมกราแล้วแต่ก็ยังหนาวอยู่เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะรออาหารมาเสิร์ฟนะคะ สั่งไปเยอะมากๆแล้วก็มากับคุณมัมนะคะมัดผมไปแล้ว18รอบ จะดูกันว่าแม่ชอบร้านนี้ไหมเพราะว่าดิฉันก็คือ request มาว่าแม่ชอบแน่นอน เพราะว่าเผ็ด เผ็ดและอร่อย เป็น feel แบบอาหารใต้ใช่อาหารใต้หรือเปล่า
หัวหินนี่คือใต้หรือเปล่า ใต้ ฮะใต้เอ๊ะล่องใต้จะใกล้จะล่องใต้ใกล้จะล่องใต้
ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างนะคะไอ้ โย ยังวายด้วยค่ะอ้าวสวยทักทายคุณผู้ชมหน่อย ไม่ชอบกล้องไง สวย เนี่ยเห็นไหม ไม่เคยอ่ะไม่เคย
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Love it.
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอีทข้าวคลุกปูกันนะคะ หน้าตาคือเนาะเขาอาจจะแบบมีความงงๆ เพราะว่าแบบเป็นข้าวขาวๆ อะไรอย่างนี้ มันไม่โฟกัส แต่ว่าคือมัน feel แบบเผ็ดๆ หอมๆมาทุกคนพูดไม่ถูก แล้วเนื้อปูเขาคือแบบให้มาแบบสุด
พี่หยวน
ๆ
พี่หยวน
อะไรจ๊ะ
เขามีผักไม่บอกอ่ะ
ไม่ทราบจ้ะเพราะปกติก็ไม่กินผักไง
เนี่ยเป็นแมลงวันเรามาโต๊ะเราเยอะ
ทุกคน ข้าวคลุกปูคือไข่ปูคือ อุ้ย ทำหกจ้า
สั่งมาใหม่ไหมกินกันหมดไหมเอาอีกไหม
ยังอ่ะเดี๋ยวดูกันว่า ทุกคนอันนี้คือน้อง กุ้งขยี้ไข่
ไม่ไปไหนละอยู่นี่แหละ
ทุกคน จะอวดว่านี่ทุกคนกุ้งใหญ่มากเท่ามือ เราจะมาอีทเขาชอบกินกุ้งขยี้ไข่กับข้าวคลุกปูแบบรวมกันอ่ะแต่เดี๋ยวจะกินโชว์ทุกคนขยี้ไข่ฮะ หืม
น้ำหมี่เผ็ดอ่ะไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันเผ็ด
หนูกินยัง กุ้งใหญ่มากหวานมาก ขนมจีนน้ำยา ให้ทุกคนดู ขนมจีนจ้า
ใจกูเลย
อันนี้คือเผ็ดมากแต่อร่อยมาก
เอาอะไรหลวงแต่ผักอะ
อร่อยมากทุกคนแล้วก็เผ็ดมากเหมือนกัน แล้วก็กินข้าวคลุกปู
กินแก้มแตงกวาจะไม่เผ็ด
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
เผ็ดเนาะ เขาหยิบผักให้
ทอดมัน
มา
ทอดมันไม่ได้ signature แต่ว่าน้องชอบทอดมันสั่งมา2ถ้วยแล้วแต่เขาไม่ค่อยชอบทอดมันอ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดู ต้องเหลือข้าว
กินกับแตงกวา พี่เอาแตงกวาไหม เอาข้าวคลุกปูอีก ทานนี่นะ พี่หมิงเอาปลาทอดขมิ้น
ทุกคนใครชอบทอดมันน่าจะชอบคือ
ขอยกอีกทีได้ไหมอ่ะ
น้องเป็นแบ บชิ้นเล็กๆๆก็เลยแบบพอดีคำแล้วมันก็ไม่อมน้ำมันด้วย
เมื่อกี้เขายกมือนะ
เอามากินตอนดูหนังทุกคน
พอเขาจะบอกว่าใครสบตาพอน้องมาสบตาเขาก็ยกมือขึ้นสะบัด
กินทอดมันตอนดูหนังเหรอ แต่เขาชอบมากข้าวคลุกปูกินกับกุ้งขยี้ไข่อ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วก็ต้อง
เขาเลือกมาแบบไม่สุก
ทอดปลาทอดขมิ้นนะคะเจ๊อันนี้มันจะกรอบๆหรือเปล่าคะ
ผัดฉ่า ผัดฉ่านะฮะ
แม่มันเผ็ดไงกินไม่เผ็ดกัน
ถึงเครื่องมาก
พี่หมิงค่อยๆกินนะลูกแม่สั่งปลาเพิ่ม
ผัดฉ่าข้นๆสุดๆทุกคนดูกุ้งดิ
ใช่ ปลาอร่อย
กุ้งใหญ่มาก เขาชอบกินสตอมากสุดๆชอบกระเทียมชอบสตออะไรอย่างเงี้ย
ชอบกินที่โฟม
ขอเดี๋ยวข้าว นี่ ผัดต่อ ทุกคน มันเผ็ดมันอร่อยมันเข้มข้น มันเผ็ดมาก นี่เขาให้ตักผักสดนะคะแต่ทางเราก็คือกินแตงกวา
เยอะแยะเลย
นี่เขาให้ผักมาแบบตักเองได้แบบ unlimited อร่อยไหม แบบครั้งที่สองของน้องสาวแล้วแม่ว่าไง
อร่อยนะ
ชอบเผ็ดอร่อย
นิดนึง
คือ
ไม่เผ็ดมาก
เฮ้ยไม่เผ็ดมากที่เขาบอกว่าขนมอร่อยอ่ะก็คือได้แล้วนะคะทุกคนแต่ว่า ลืมถ่ายอ่ะกินไปแล้วนิดนึงจะให้ดูแล้วกันว่าแบบน้องเขาอร่อยมาก นี่ทุกคนก็คือตอนแรกสั่งไป4ถ้วยแต่ว่าเขาบอกว่าพอรันคิวแล้วได้แค่2ถ้วยทุกคนแบบงงอ่ะก็น่าจะแบบเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาเขาอาจจะทำน้อยอะไรเงี้ยจะบอกว่าแบบก็จะมารีวิวอยู่ดีเพราะมันอร่อยมากทุกคนดูก็แบบ texture คือจะเป็นแบบน้องคนเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าอร่อยมาก ทุกคนแล้วกะทิหอมมากแบบดีอะ ทุกคนทั้งหมดก็ราคา 1,543 บาทนะคะ ก็คือเยอะมากทุกคนสมมติว่าเรามากัน 4 คน ถ้าเราหารกันก็ตกคนละ 400 ประมาณ 400 ทุกคน แต่ว่าได้กินของที่แบบ สดอร่อย แล้วก็เผ็ดถึงเครื่องไข่นะคะ ก็เลยแนะนำเลยว่าเอ้ยเราทำเหมือนในเลยอะรายการทีวี ก็ขอเชิญทุกคนมาที่ร้านบ้านครูส่วนbyปลาที่หัวหินนะคะ สามารถปักหมุดได้ตามใต้ description นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปก็ไปนะคะทุกคน บ๊ายบายเป็นไงเหมือนรายการทีวีปะ
เหมือน
ไปกันต่อจ้า เห็นแดดอย่างนี้แต่คืออากาศเย็นนะ
18 องศา
อันนี้เวอร์เกินเอาความจริง
19 องศา
ความจริงคือ
24
ไม่ใช่
ร้อนมาก
ความจริงคือ
มันไม่ได้ร้อนมันไม่อะไรตามมาทำไม
มันดูไม่ได้อ่ะ มันดูยังไงอ่ะว่าที่นี่เท่าไหร่
ไม่นี่ไงก็นี่ไง28
อะไรนี่มันกรุงเทพ
ก็กรุงเทพก็คือเชียงใหม่
ดูไงอ่ะ
หัวหิน27 องศา
ใช่เหรออะไรอยู่อ๋อเออใช่ตอนนี้อายุเอ้ยตอนนี้27
เออ
องศาแค่นั้นแหละ
แต่มีแดดนะทุกคนแต่มันหนาว
อะไรนะด่าอะไรเบาๆ